สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทที่สองกันนะคะเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ก่อนอื่นนะคะครูจะมาแนะนำสมการกำลังสองตัวแปรเดียวก่อนนะคะ จะมีรูปทั่วไปอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ ซึ่ง a เนี่ยนะคะ a ก็จะเป็นตัวเลขที่อยู่หน้า x กำลังสอง b คือตัวเลขที่อยู่หน้า x หรือ c ก็คือเป็นตัวเลขเปล่าๆนะคะ เขาจะเรียก a ว่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x กำลังสอง b ว่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x และ c คือตัวเลขค่าคงตัวใดๆนะคะ ทีนี้เขาจะมี x เป็นตัวแปร มี a b c เป็นค่าคงตัว และ a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์นะตรงนี้สำคัญมาก และทางขวามือนะคะของนักเรียนเนี่ย จะต้องเป็นเลขศูนย์ถึงจะเป็นรูปทั่วไปนะคะ อ่าทีนี้นะคะเราจะมาลองหาค่า a b c เมื่อเราจัดสมการให้อยู่ในรูปทั่วไป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์แล้วนะคะ a b c ของแต่ละข้อจะมีค่าเท่าใด เรามาดูข้อที่หนึ่งนักเรียนดูข้อที่หนึ่ง สิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องพิจารณาก่อนขั้นที่หนึ่งก็คือทางขวาของสมการจะต้องเป็นศูนย์ข้อนี้ทางขวาของสมการมันเป็นศูนย์แล้วโอเคแสดงว่าเราหาได้เลย ทีนี้นักเรียนก็มาดูว่า a อ่า a คือตัวเลขที่อยู่หน้า x กำลังสองคือเลขอะไรคะตรงนี้ เลขสาม b คือตัวเลขที่อยู่หน้า x ตรงนี้คือไม่เขียน ถ้าไม่เขียนเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันคือเลขอะไรเอ่ย มันคือเลขหนึ่งนะคะตรงนี้คือเลขหนึ่ง และ c ก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านหลัง คือเลขอะไรคะ ลบด้วยนะลูกอันนี้มีลบด้วยนะคะเป็นลบสองดังนั้นข้อแรกของเราก็ตอบว่า a เท่ากับสาม b เท่ากับ หนึ่งและ c เท่ากับ ลบสองนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยมีมาแค่ตัวเดียวเลยคือ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองเฉยๆเท่ากับศูนย์ ทางขวาเราเป็นศูนย์โอเคใช้ได้ แสดงว่านักเรียนก็ต้องมาหา a b c เอง a คือตัวเลขที่อยู่หน้า x กำลังสองคือเลขอะไรคะ คือเลขห้าอ่ามันมีห้าอยู่แล้วทีนี้มันจะมี มันต้องมี b มี c แต่ปรากฏว่าตรงนี้มันไม่มี มันไม่มีอะไรที่อยู่หน้า x ใช่ไหมลูก สมการนี้เมื่อเปลี่ยนให้อยู่ในรูปทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้ ห้าเอ็กซ์ กำลังสอง บวก ไม่มีคืออะไรคะ ศูนย์ x บวกด้วยศูนย์เท่ากับ ศ นย์ ถ้ามันนี่เห็นไหมพอเราจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปได้แล้วเราก็จะรู้แล้วว่า a คืออะไร b คืออะไรและ c คืออะไร ดังนั้นข้อนี้สรุปได้ว่า a เท่ากับห้า b เท่ากับศูนย์นะคะ b คือตัวเลขที่อยู่หน้า x ตรงนี้นะคะ c คือตรงนี้ก็คือศูนย์เหมือนกันโอเคผ่านไปแล้วสองข้อนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปตัวอย่างที่สามอ่านักเรียนทีนี้เรามาดูข้อที่สามลูกข้อที่สาม y กำลังสองบวก สอง y เท่ากับศูนย์จัดให้อยู่ในรูปทั่วไปอ่า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ข้อที่ข้อที่สามนี้นะคะทางขวามือมันเป็นศูนย์อยู่แล้วโอเคเราก็หา a b c ได้เลย a คืออะไรคะ a คือตัวเลขที่อยู่หน้า y กำลังสองคือเลขอะไรดิลูกเลขหนึ่งอ่าเลขหนึ่งนะคะไม่เขียนคือเลขหนึ่ง b คือตัวเลขหน้า y คือเลขสองทีนี้มันมีตัว c ไหมคะอันนี้ c คือตัวเลขเฉยๆไม่มีแสดงว่าข้อนี้นะคะ a ของเราก็คือหนึ่ง b คือสองและ c คือตัวเลขเฉยๆเราไม่มีคือศูนย์นะคะโอเคผ่านไปแล้วสามข้อทีนี้มาดูข้อที่สี่ข้อที่สี่เนี่ยจะแตกต่างจากข้อที่ผ่านมาเพราะว่าด้านขวาของสมการมันเป็นเลขสี่เราจะจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปได้มันจะต้องเป็นเลขศูนย์ก่อนวิธีการทำให้ด้านขวาเป็นศูนย์อ่าเหมือนที่เราเคยเรียนมานะคะจากเดิมใช้หลักการเดียวกันเลยลูกมันเป็นสี่เราอยากให้มันเป็นศูนย์เราก็ต้องลบสี่ทั้งสองข้างนะคะลบออกทั้งสองข้างด้านซ้ายมือก็จะเป็นลบ สาม x กำลังสองลบด้วยสี่เท่ากับสี่ลบสี่เป็นศูนย์อ่าพอได้รูปนี้แล้วนะคะตรงนี้ก็คือเป็นรูปทั่วไปเมื่อนักเรียนได้รูปทั่วไปแล้วนะคะเราก็มาหา a b c ได้เลย a คืออะไรคะ a a คือตรงนี้ใช่ไหมสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองคือเลขลบสาม b คือสัมประสิทธิ์หน้า x มีไหมไม่มีอันนี้เป็นศูนย์นะคะและ c คือตัวเลขที่อยู่เฉยๆตัวเลขของตัวนั้นคือเลขอะไรลบสี่อ่าตรงนี้ก็คือ c เท่ากับลบสี่อ่าต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้านี้นะคะอ่าด้านขวามืออีกแหละ รูปทั่วไป ax กำลังสองบวก bx บวก c จะต้องเท่ากับศูนย์นักเรียนต้องทำให้มันเป็นศูนย์ก่อนถึงจะหาค่า a b c ได้ แต่ทางขวาของเรามันยังไม่เป็นศูนย์ เราก็เลยจะต้องทำให้เจ้า สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นศูนย์ โดยการกำจัด สอง เอ็กซ์ อ่า โดยเดิมมี x กำลังสองบวกห้าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ทีนี้นักเรียนอยากกำจัด สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ มันเป็นบวก สอง เอ็กซ์ มันเป็นบวกนักเรียนก็ลบออกเลย ลบออก สอง เอ็กซ์ เลยทั้งสองข้าง อืม ด้านซ้ายมือก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวกห้าบวก อ่า ลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบไป สอง เอ็กซ์ ก็จะเป็นศูนย์นะคะ ทีนี้พอทางขวามือเป็นศูนย์แล้วนี่แหละเขาเรียกว่ารูปทั่วไป พอมันเป็นรูปทั่วไปนั่นเองก็หา a b c ได้เลย a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองคือเลข คือเลขหนึ่งอ่า เลขหนึ่งนะคะ b คือสัมประสิทธิ์หน้า x ใช่ห้าไหม ไม่ใช่นะคะ b คือสัมประสิทธิ์หน้า x ก็จะต้องเป็นเลขตรงนี้ลูก เลขลบสอง และ c คือตัวเลขเฉยๆ คือเลขห้าอ่า ข้อนี้จะมีความซับซ้อนนิดนึงนะคะ คือเขาไม่ได้เรียงเนาะ ไม่ได้เรียงนั่นเองก็ดูไปเลยตามว่า a มันก็ต้องอยู่หน้า x b มันอ่า a มันต้องอยู่หน้า x กำลังสอง b ต้องอยู่หน้า x และ c จะต้องเป็นตัวเลขเฉยๆ แบบนี้นะคะ ทีนี้มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำสามข้อ ก็คืออ่ามันจะมีข้อที่อยู่ในรูปทั่วไปแล้ว นี่ข้อนี้อยู่ในรูปทั่วไปแล้ว กับข้อที่ยังไม่อยู่นักเรียนต้องจัดเองอ่าสองข้อแรกอยู่ในรูปทั่วไปจงหา a b และ c เมื่อสมการจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปนักเรียนก็ตอบเลยว่า a คืออะไร b คืออะไร c คืออะไร แต่ข้อสามนะคะ ทางขวามือของสมการมันยังไม่เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดรูปให้สมการมันเป็นศูนย์ก่อน โดยการกำจัดเจ้าลบสามเนี่ย กำจัดเจ้าลบสาม แต่เดิมมันมีลบสามอยู่แล้ว นักเรียนก็ต้องเอาสามบวกเข้าไปทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้จัดให้มันเป็นศูนย์ก่อน แล้วถึงตอบได้ อ่ะ สามข้อนี้ไปลองทำดูนะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ